พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวกับการชุมนุมนะคะที่ก่อนวันสงกรานต์ทางมวลชนกปปสได้เดินทางไปที่กระทรวงสาธารณสุข
ครับ
แล้วก็มอบนกหวีดทองคำ
อืม
ให้กับปลัดกระทรวงด้วยนะคะเรื่องนี้ทางพรรคเพื่อไทยก็เตรียมที่จะรวบรวมหลักฐานแล้วก็บอกว่าทางปลัดกระทรวงนั้นทำความผิดโทษฐานที่รับของมีมูลค่าเกิน
ครับ
สามพัน บาทค่ะ นายอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดนะคะรองโฆษกพรรคได้พูดถึงกรณีที่ทางกลุ่มกปปส เดินทางไปกระทรวงสาธารณสุขแล้วก็มอบนกหวีดทองคำให้กับนายแพทย์ณรงค์สหเมธาพัฒน์ปลัดกระทรวงนะคะโดยภายหลังนายสุเทพจะบอกว่าไม่ได้มอบให้กับนายแพทย์ณรงค์เพียงคนเดียวแต่ว่ามอบให้กับคนในกระทรวงสาธารณสุขทุกคนค่ะ ในเรื่องนี้นะคะพรรคเพื่อไทยเตรียมที่จะยื่นร้องต่อปปช.เพื่อให้เอาผิดกับนายแพทย์ณรงค์ในกรณีที่รับนกหวีดทองคำแล้วก็มีความผิดสำเร็จเพราะว่านกหวีดทองคำเนี่ยมูลค่าเกิน สามพัน บาทแน่นอน
ครับ
อาจจะไปผิดตามกฎหมายปปช.มาตรา หนึ่งศูนย์สาม นะคะแล้วก็บอกว่าถ้าโชคร้ายนายแพทย์ณรงค์อาจจะได้ไปนอนเป่านกหวีดทองคำในคุกก็ได้
อืม
เออออกมาบอกแบบนี้เลยนะคะส่วนทางตัวแทนประชาคมสาธารณสุขแพทย์หญิงประชุมพรบูรณ์เจริญออกมาโต้กลับทันทีค่ะบอกว่ากรณีที่พรรคเพื่อไทยเตรียมจะฟ้องต่อปปช.ให้ดำเนินการกับปลัดกระทรวงในกรณีที่รับมอบนกหวีดทองคำนะคะ
อืม
อยากจะบอกว่าพรรคเพื่อไทยไม่ต้องมาเสียเวลาในการฟ้องร้องเพราะว่านายสุเทพเนี่ยไม่ได้มอบนกหวีดทองคำให้กับปลัดกระทรวงคนเดียวแต่ว่ามอบให้กับคนทั้งสาธารณสุขไม่ว่าจะเป็นข้าราชการเจ้าหน้าที่รวมไปถึงบุคคลอื่นๆด้วยแต่ว่ามีท่านปลัดกระทรวงนั้นเป็นผู้แทนรับมอบเท่านั้นค่ะ
ครับ
พร้อมกันนี้ก็ยังได้พูดถึงด้วยนะคะว่าถ้าจะนับว่านกหวีดทองคำมีปริมาณราคามูลค่าเกินกว่า สามพัน บาทอยากจะให้มองนะคะว่าถ้านกหวีดอันนี้เนี่ย
ครับ
สองหมื่น บาท
อืม
ราคาเต็มนะ สองหมื่น บาทแต่ว่าคนทั้งกระทรวงสาธารณสุขมี สองแสน คน
ครับ
เมื่อเอามาหารเฉลี่ยกันแล้ว สองแสน กับ สองหมื่น ตกแล้วไม่ถึงคนละบาทเลย
อืม
ยังไม่ได้ทำผิดแต่อย่างใดนะคะถ้าจะนับเอาคนที่มารอต้อนรับกปปส.ในวันนั้นก็ประมาณ นับนับรวมแล้วก็หลักพัน
ครับ
หารเฉลี่ยกันแล้วเนี่ยไม่เกินคนละ สามพัน บาทแน่นอนเพราะฉะนั้นทางพรรคเพื่อไทยไม่ต้องเสียเวลาในการฟ้องร้องอันนี้ก็เป็นคำโต้ตอบของตัวแทนประชาสมาคมสาธารณสุขค่ะ
อืม